สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจาก พี บี รถบ้านเกรด A by PB Used Car นะครับวันนี้มาเจอผมสิครับก็ต้องรู้สิครับผมต้องลดราคาโดนราคาดีจับต้องได้ไปแล้วครับวันนี้คิวของตัว Mazda ครับ บี ที ปี ศูนย์เจ็ด ซึ่งอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดีไงเครื่อง สองพันห้า ดีเซลครับถ้าราคาบอกว่าแสนกว่าบาทเนี่ยจะดีกว่าไหมครับแล้วตัวนี้นะครับเป็นกระบะแคบเปิดได้ด้วยอ่ะแล้วราคาแสนกว่าบาทอ่ะแล้วอยากรู้แสนเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วอยากรู้ต่อด้วยใช่ไหมครับแล้วมันดียังไงอ่ะสวยยังไงบ้าง ผมขออนุญาตพาชมก่อนนะมาครับ คันนี้นะครับเป็นของตัวสีบรอนซ์เงินนะครับแน่นอนสีนี้ขอบอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมเหตุผลง่ายๆครับสีที่เปื้อนยากสีที่ทำความสะอาดง่ายที่สุดแล้วผมขอบอกเลยมีของตัวนะครับไฟหน้าด้านหน้านะครับตัวนี้จะเป็นของโครเมียมนะครับผมด้านนี้นี่มีตามาด้าทะเบียนสามห้าสี่พิษณุโลกแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนป้ายกรุงเทพนะครับเพราะว่าเราต้องแจ้งย้ายเข้ากรุงเทพอ่า สีเนี่ยโหกิบมากเลยแม็กขอดูก่อนเลยครับแม็ก สีทองนี่มีนี่ด้วยแม็กเท่าไหร่วะดูซิปื้อป้าป้าป้าดาป้าดาป้าป้า แม็กขอบสิบเจ็ด โอ้โหแม็กสิบเจ็ดเลยอะ ดูดีมีชาติตระกูลขอบอกเลยกุญแจเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่กุญแจเปื่อยๆอย่างนี้เลย ด้านนี้ ไลเนอร์สภาพพร้อมใช้ มีกระบะคือถ้าเกิดต้องการหากระบะราคานะครับประมาณนี้ผมว่าคันนี้น่าใช้ครับคันนี้ผมทำโปรโมชั่นเอ้ย <laughs> ทำโปรโมชั่นทำโปรโมชั่นนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับแปดหมื่นเก้าพันมาจาก YouTube แล้วอีกหมื่นหนึ่งเหลือที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันยังไม่พอครับ คันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยยังไม่พอครับแถมบริการแถมบริการฉุกเอ้ยแถมบริการฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็มๆ ซึ่งคันนี้ขอบอกเลยในกระบะประมาณแค่แสนกว่าบาท หายากดีเซลด้วยนะ คันนี้เถอะเชื่อผมมามาดูความสวยงามกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง <coughs> ไลเนอร์สภาพพร้อมใช้ครับขอบอกเลย <coughs> สบายขอบอกเลยครับ ด้านนี้ครับมาดูครับด้านท้ายขอบอกเลยครับท้ายเดิม ท้ายเดิมครับสองฝั่งเดิมหมดเลยสองฝั่งไลเนอร์ก็สภาพตามการใช้งานทั่วไปครับก็ไม่ได้มีอะไรครับตามการใช้งานทั่วไป สภาพโอเคเลยกันชนท้าย อ่ะพร้อม สีเนี่ยผมดูแล้วเขาเก็บมาเรียบร้อยครับแต่แน่นอนไม่มีจากชนหนักแต่ว่ามันเก็บจากริ้วรอยซึ่งลูกค้าไปก็เท่ากับว่าไม่ต้องทำสีอีกแล้ว เขาบอกเลยดีมาก เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเครื่องดีเซลอ่ะราคาขนาดนี้นานๆทีมาทีคือ คือด้วยความว่าคือจะบอกไงดีอ่ะคือปกติถ้าเป็นพวกดีเซลนะครับเราไว้ใช้ขนของนะครับเอาไว้ใช้ค้าขายหรือว่าแม้กระทั่งว่าเอาไว้ใช้ต่างจังหวัดนะครับในราคาแสนกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันหายากแล้วนะเนี่ย มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดอทนะครับสิบหกวาล์วนะครับ Direct Injection นะครับเป็น Common Rail เรียบร้อยแล้วแน่นอนเครื่อง Common Rail ก็หมายถึงว่าอัตราการเร่งดีไปน้ำมันและที่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมครับคือแรงทนทานอ่า body นี่ครับอยากให้ดูนี่ครับน็อตเนิร์ดเนี่ยตรงฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีแงะเลยครับ น็อตอยู่ตามสภาพเดิมเลยครับคือด้วยความว่ารถเขาสภาพดีครับเป็นรถบ้านนี้ครับซื้อสดก็ไม่มีแวตด้วยเล่มพร้อมโอนเลยครับผมขอบอกเลยเดี๋ยวผมญาตสตาร์ทรถดูนะครับเป็นไงบ้าง วิ่งประมาณแสนแปดหมื่นโล แม่เครื่องแน่นดีจริงๆ คันนี้ รีบมานะครับแสนกว่าบาท ส่วนใหญ่ขายเร็วมากแน่นอนป่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านในดีกว่า เครื่อง สองพันห้า ดีเซล นี่ครับผมเป็นด้านนี้นะอย่าบอกเฮ้ยมันเป็นแคปนี่ขึ้นลงสะดวกหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยครับ นี่ เป็นแคปจริงนะครับแต่ว่าเราสามารถขึ้นลงได้เหมือนรถสี่ประตู จะขึ้นตรงนี้ก่อนยังได้เลย ได้อะ แล้วรู้ไหมครับเหตุผลที่ว่าเปิดแคปได้มันดีตรงไหนรู้ไหมครับ เราจะเสียภาษีแค่ปีละประมาณเก้าร้อยกว่าบาท เราเปิดสายเราสามารถเปิดแคปนะครับเหมือนรถสี่ประตูขึ้นลงง่ายสะดวกสามารถขนของเข้าไปข้างในได้ง่ายขึ้นด้วยมันเป็นความสามารถพิเศษของ Open Cab ที่มันมีซึ่งคันนี้ก็เป็น Open Cab ด้วย ดีครับนี่เลยครับ ด้านนี้นะครับมีระบบนะครับปรับกระจกนะครับซ้ายขวาแล้วนี่พับกระจกด้วยไฟฟ้าด้วยอ่ะโอ้โห ได้เลยอ่ะ โห บอกเลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะ พวงมาลัยโอเคครับพวงมาลัย power ครับผมเบาะนั่งดีครับกระชับตัวดี โอเคเลยครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed และไม่ใช่อัตโนมัติเกียร์ธรรมดาหก speed โอเคเลยครับสภาพผมดูแล้วเนี่ยโอเคผ่านแล้วถ้าไว้ใช้งานหรือว่ากระทั่งมาขับไปขับไปส่วนตัว รถแสนกว่าบาทผมว่าคันนี้น่าใช้มากเลยนะ เขาบอกเลยนั่งสบายผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนักประมาณเจ็ดสิบแปดหัวไม่ติดกว้างขวางเมื่อกี้ผมนั่งหลังให้ดูก็สบายครับเรียกว่าได้ขนทั้งครอบครัวก็ว่าได้ซึ่งคันนี้เหลือคันเดียวในโชว์รูมนะครับราคาประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติ่งดิ่งไปด้วยติ่งดิ่งไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปรถผมจอดอยู่ติดกับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับเลยมานิดเดียวจะเห็นธงเขียวๆ พี บี รถบ้านเกรด เอ เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะครับผมและอยู่บนถนนสุขาภิบาลสามไงอย่าลืมนะครับเราเป็นรถบ้านเพราะฉะนั้นมีแค่อย่างละคันเองยังไงรีบมานะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ